สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 9 มีนาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงมาตรการใหม่ล่าสุดนะครับที่ กำลังเป็นมาตรการที่จะเข้ามานะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับในการช่วยบรรเทาภาระนะครับเกี่ยวกับ ภาวะสินค้าราคาแพงนะครับว่าตอนนี้ นะครับเราก็ ประสบภาวะ สินค้าราคาแพงอย่างหนักนะครับดูจากราคาน้ำมันแล้วก็ราคาของสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันนะครับ หลายต่อหลายอย่างก็ทยอยปรับราคาขึ้นนะครับซึ่งเป็นภาวะที่น่าจะอยู่กับเรานะครับระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่ ระยะสั้นๆนะครับสังเกตได้จากการที่ตอนนี้นะครับภาครัฐก็ออกมา มีการรณรงค์ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับการใช้ชีวิตนะครับการใช้สินค้าบางอย่างทดแทนบางอย่างที่ราคาแพงขึ้นนะครับก็เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเราต้องปรับพฤติกรรมตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าภาวะสินค้าราคาแพงนั้นเกิดจากต้นทุนนะครับที่สูงขึ้นที่บางครั้งก็ควบคุมได้ยากนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเรามาดูกันครับว่าตอนนี้มีมาตรการอะไรแล้วบ้างนะครับที่ออกมานะครับเพื่อที่จะ ลดภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับโดยตรงนะครับไม่นับมาตรการก่อนหน้านี้ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นนะครับที่มีมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการโครงการคนละครึ่งนะครับเราเที่ยวด้วยกันทัวร์เที่ยวไทยอันนั้นมีต้นสายปลายเหตุมาจากการบรรเทาความเดือดร้อนจากโควิดทั้งหมด นะครับแต่ จะยังไม่ได้พูดถึงมาตรการที่มาลดภาระค่าครองชีพโดยตรงนะครับ ตอนนี้นะครับก็ต้องขอแจ้งว่า เราได้เห็นนะครับอยู่หนึ่งเรื่องนะครับที่มีก่อนหน้านี้ก็คือการตรึงราคาน้ำมันดีเซลนะครับคือการลดภาษีน้ำมันกับราคากับ น้ำมันดีเซลนะครับเพื่อไม่ให้เกินลิตรละ30นะครับแต่ข้อเท็จจริงตอนนี้ก็คือเกินไปแล้วนะครับก็มีการพยายามที่จะทำให้ราคาน้ำมันนั้นนะครับ พุ่งสูงขึ้นนะครับให้น้อยที่สุดนะครับแต่ท้ายที่สุดเราก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันก็ตอนนี้ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับฉะนั้นแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยเราได้อย่างเต็มที่นะครับแต่มาตรการล่าสุดนะครับที่เป็นมติครม.เมื่อวานนี้นะครับก็จะมีอยู่1เรื่องนะครับที่ถือว่าออกมาโดยตรงก็คือการที่ครม.อนุมัติให้นะครับมีการลดภาษี สรรพสามิตที่เก็บจาก น้ำมันนะครับแต่เป็นน้ำมันที่เอาไปผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเพราะว่าการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นนะครับมีทั้งการใช้พลังงานจากก๊าซธรรมชาตินะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ ใน อนาคตอันใกล้นะครับหรือ เร็วๆนี้นะครับก็จะมีการนำเข้าน้ำมันนะครับที่เป็นน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันเตานะครับมาผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อลดต้นทุนนะครับซึ่ง จริงๆแล้วนะครับน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลก็ต้องเสียภาษีสรรพสามิตนะครับล่าสุดเมื่อวานครม.ก็ อนุมัติลดนะครับการเก็บภาษีของน้ำมัน2รายการก็คือน้ำมันดีเซลกับน้ำมันเตานะครับที่ใช้สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าโดยตรงนะครับเป็นการลดให้กับกฟผ.นะครับ ก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับฉะนั้นแล้วการลดภาษีน้ำมันที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าครั้งนี้นะครับก็มีการให้ข้อมูลออกมาว่าจะทำให้ภาระค่าไฟฟ้าของเรานะครับลดลงนะครับประมาณนะครับ1บาทถึง1บาท50 สตางค์ต่อหน่วยนะครับซึ่งมีสองความหมายนะครับการที่บอกว่าลดภาระค่าไฟฟ้าอาจจะไม่ได้แปลว่าค่าไฟจะลดลงตรงๆเลยนะครับแต่อาจจะหมายถึงการที่ไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้านั้นไม่ขึ้นราคานะครับแทนที่จะขึ้นราคาก็ไม่ขึ้นราคาทำให้ภาระเราก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ผลของมาตรการนี้ก็จะทำให้เรานะครับมีภาระ ค่าไฟฟ้าที่ลดลงนะครับ1บาทถึง1บาท50 สตางค์ต่อหน่วยนี่คือที่ออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงโดยเฉพาะด้วยการไปลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟนั่นเองอันนี้คืออนุมัติแล้วเมื่อวานแต่ว่าจะมีผลทำให้ ค่าไฟนะครับต้นทุนของเรานะครับภาระของเราลดลงเมื่อไหร่อันนั้นก็ ไม่อาจทราบได้นะครับก็เป็นหลักการนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปทั้งหมด6เดือนนะครับจนถึงประมาณเดือนกันยานั่นเองนะครับนี่คือมาตรการแรกสรุปก็คือ รัฐบาล ลดภาษีน้ำมันดีเซลที่ใช้ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับน้ำมันดีเซลกับน้ำมันเตาทำให้ค่าไฟฟ้านะครับก็จะมีต้นทุนที่ถูกลง แล้วก็มากระทบเราก็คือเราอาจจะจ่ายค่าไฟถูกลงหรือไม่จ่ายแพงขึ้นนะครับ1บาทถึง1บาท50 สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองนี่คือมาตรการแรกนะครับ มาตรการที่2อันนี้ ยังไม่ได้อนุมัตินะครับยังไม่ได้เป็นทางการแต่เกิดจากคำแถลงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเมื่อวานนี้นะครับก็คือกล่าวต่อเนื่องหลังจากที่พูดถึงมาตรการแรกไปนะครับเป็นการตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่า ตอนนี้นะครับกระทรวงการคลังก็มีการเตรียมอีก1มาตรการนะครับสำหรับ ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับเป็นหลักการนะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับหลักการก็คือแค่นี้นะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟให้กับกลุ่มเปราะบางซึ่ง เมื่อวานนี้นะครับไม่ได้พูดว่า จะเป็นการกำหนดกลุ่มเปราะบางอย่างไรแต่เช้าวันนี้นะครับสื่อทุกสื่อนะครับได้อ้างอิงถึงเหตุการณ์เมื่อวานแล้วก็กล่าวตรงกันหมดว่า กลุ่มเปราะบางนั้นคือการช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการนะครับนี่คือที่สื่อตีความหรือ ลงข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาฉะนั้น แนวโน้มก็คือว่า กลุ่มเปราะบางที่มีบัตรสวัสดิการนะครับจะได้รับการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะครับซึ่ง ค่าน้ำค่าไฟจริงๆแล้วบัตรสวัสดิการมีการช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ แต่รอบนี้บอกว่าจะมีการช่วยนะครับโดยเฉพาะจากผลของ ภาวะค่าครองชีพสูงฉะนั้นแล้ว ต้องรอดูว่าการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับเป็นการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนั้นจะช่วยเหลืออย่างไรและคำว่ากลุ่มเปราะบางนั้นหมายถึงเฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการเท่านั้นหรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ เมื่อพูดถึงกลุ่มเปราะบางมันมีการตีความได้หลายแบบ แบบแรกก็คือผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับเบี้ยต่างๆแบบที่2คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการ แบบที่3ก็คือผู้ที่เคยอยู่เราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแน่นอนครับ ทั้ง3กลุ่มนี้แต่ละกลุ่มก็มีความคาบเกี่ยวกันบางคนก็อาจจะอยู่นะครับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งบางคนอยู่มากกว่า1กลุ่มแต่ท้ายที่สุดแล้วเราต้องรอความชัดเจนว่ากลุ่มเปราะบางในครั้งนี้หมายถึงใครบ้างและการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนั้นจะช่วยเหลือแค่ไหนอย่างไรนะครับซึ่งนี่เป็นมาตรการเร่งด่วนที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะครับในเรื่องของการช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับสรุปก็คือ วันนี้นะครับมี2มาตรการด้วยกันมาตรการแรกที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับ ลดภาษีน้ำมันนะครับที่จะไปผลิตไฟฟ้าทำให้เรา แบกรับค่าไฟลดลงนะครับซึ่งอันนี้มีผลกับทุกคนที่ใช้ไฟอยู่แล้วนะครับเพราะทำให้ค่าไฟถูกลง 2 จะช่วยโดยเฉพาะกับ กลุ่มเปราะบางอีกซึ่งก็เป็นการช่วยค่าน้ำค่าไฟอีกสังเกตไหมครับทั้ง2มาตรการนี้ เน้นไปที่ค่าน้ำค่าไฟนะครับเท่านั้นยังไม่ได้มีการช่วยเหลือด้านอื่นๆหรือแม้กระทั่งมีการ support หรือการเพิ่มวงเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าถามว่าภาวะสินค้าราคาแพงรัฐบาล ช่วยอะไรแล้วบ้างก็มีแค่2เรื่องนี้ที่ออกมาอย่างชัดเจนนะครับก่อนหน้านี้มีการที่จะตรึงราคาน้ำมันดีเซลแต่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรเพราะว่าสุดท้ายราคาน้ำมันก็ยังเพิ่มอยู่นะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้ยังมีแค่2มาตรการยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับฉะนั้นแล้ว ก็คงต้องรอต่อไปว่าจะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือไม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอแจ้งข่าวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนข่าวสารมาตรการอื่นๆนะครับที่ผมเคยแจ้งมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการเพิ่มกำลังซื้อบัตรประชาชนคนละครึ่งเฟส 4การลดเงินสมทบม.40 ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการประกาศกฎกระทรวงนะครับ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็ประมาณเดือนกรกฎาคมทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังอยู่ในช่วงของการดำเนินโครงการอยู่มาตรการต่างๆจะจบลงประมาณเดือนเมษาพฤษภาช่วงนี้เป็นช่วงของการดำเนินโครงการที่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมคนละครึ่งเฟส 4ก็ยังอยู่ที่ 1,200 บาทเท่าเดิมให้ครั้งเดียวยังไม่มีการเพิ่มวงเงินแต่อย่างใดยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดด้วยก่อนหน้านี้มีการเกริ่นออกมาว่าจะมีเฟส 5 แต่ท้ายที่สุดท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่ายังไม่หมดเวลาหมดเวลาเมษาแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฉะนั้นแล้ว ก็ถือว่ามาตรการช่วยเหลือต่างๆก็ยังนิ่งอยู่ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวจะมีเพียง2เรื่องนี้ที่ผมแจ้งไปก็คือการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ